สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ก่อนกลับบ้านพอดแคสต์นะครับ อี พี นี้ชื่อว่าคงอยู่ในพระคริสต์ครับ พระวจนะที่เราจะร่วมใคร่ครวญกันวันนี้นะครับอยู่ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสี่ครับ เขียนเอาไว้ว่าจงคงอยู่ในเราและเราจะคงอยู่ในพวกท่าน แขนงจะออกผลเองไม่ได้มันต้องติดอยู่กับเถาองุ่น ท่านทั้งหลายก็เช่นกันจะเกิดผลเองไม่ได้ นอกจากจะคงอยู่ในเรา คุณผู้ฟังจะเห็นว่าคำว่าเราก็คือพระเยซูคริสต์นะครับส่วนคำว่าแขนงและเถาผมจะอธิบายต่อไปนะครับ สำหรับคุณผู้ฟังที่ไม่รู้จักเกี่ยวกับการปลูกองุ่นหรือเกี่ยวกับเกษตรกรรมเลยนะครับอาจจะต้องจินตนาการภาพตามนิดนึงนะครับ แขนงที่ติดอยู่กับเถาองุ่นเนี่ยจะได้รับสารอาหารที่จะหล่อเลี้ยงให้มีชีวิตออกผลองุ่นตามฤดูกาลนะครับเหมือนกับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราจะต้อง เอ่อเสียบปลั๊กเข้ากับแหล่งพลังงานแบบนั้นเลยครับ ชีวิตของคริสเตียนเนี่ยที่ถูกต้องนะฮะจะต้อง ติดอยู่กับ แขนงของชีวิตก็คือพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ใช้คำว่าคงอยู่ในพระองค์นะครับการคงอยู่ในพระองค์เนี่ยก็จะทำให้เรา มีพลังงานหรือมีการผลิตผลออกมาจากชีวิตเพราะพระองค์เป็นแหล่งกำเนิดของทุกสิ่ง และผลที่สำคัญมากของชีวิตของคริสเตียนนะครับก็คือผลแห่งพระวิญญาณซึ่งอยู่ในกาลาเทียบทที่ห้าข้อยี่สิบสองเป็นต้นไปนะครับจริงๆมีทั้งเรื่องของความรักความชื่นชมยินดีสันติสุขความอดทนความเมตตาปราณีความดีความสัตย์ซื่อความสุภาพอ่อนโยนและการบังคับตัวเองนะครับสามารถอ่านเพิ่มเติมได้ในกาลาเทียบทที่ห้านะครับ มีพระวจนะที่จะพิสูจน์นะครับว่าชีวิตของเราเนี่ยเป็นคริสเตียนที่อยู่ในพระเจ้าหรือว่าคงอยู่ในพระเยซูคริสต์ไหมนะครับจะมีพระวจนะอยู่สี่ข้อด้วยกันครับ ข้อแรกก็คือ เราจะต้องเป็นคนที่เชื่อฟังคำสอนของพระเยซูคริสต์นะครับพระวจนะที่ยืนยันเรื่องนี้อยู่ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อสิบครับ ถ้าพวกท่านเชื่อฟังคำบัญชาของเราพวกท่านก็จะคงอยู่ในความรักของเรา ดังที่เราได้เชื่อฟังพระบัญชาของพระบิดาของเราและคงอยู่ในความรักของพระองค์ ถ้าเราเชื่อคำบัญชาของพระองค์เราก็คงอยู่ในความรักของพระองค์นะครับ ข้อที่สองนะครับ เราจะต้องดำเนินชีวิตตามแบบอย่างของพระเยซูคริสต์นะครับ พระวจนะที่ยืนยันเรื่องนี้อยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สองข้อหกครับ เขียนเอาไว้ว่าผู้ใดอ้างว่าอยู่ในพระองค์ผู้นั้นต้องดำเนินชีวิตอย่างที่พระเยซูได้ทรงดำเนิน อันนี้ชัดเจนในตัวเองเลยนะครับ ข้อต่อมาครับ เราจะต้องละทิ้งอุปนิสัยที่ผิดบาป พระวจนะที่สนับสนุนเรื่องนี้อยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สามข้อหกนะครับเขียนไว้ว่าไม่มีใครที่อยู่ในพระองค์หรือว่าอยู่ในพระเยซูคริสต์นะครับแล้วยังทำบาปต่อไป คนที่ทำบาปต่อไปก็ยังไม่ได้เห็นและไม่ได้รู้จักพระองค์ ผมได้ยินมาบ่อยครั้งเลยครับว่าสิ่งที่ชัดเจนที่สุดเป็นหลักฐานที่ประจักษ์แก่ตาที่สุดของมนุษย์นะครับที่มีพระเยซูคริสต์ในชีวิต ก็คือชีวิตที่เปลี่ยนแปลงใหม่ ชีวิตที่เลิกทำสิ่งที่ผิดบาปหรือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ เรื่องสุดท้ายครับที่จะพิสูจน์ว่าเราเป็นคริสเตียนที่คงอยู่ในพระเจ้าก็คือการรับรู้ถึงการประทับอยู่ของพระเจ้าในชีวิตหรือการทรงสถิตของพระเจ้าผ่านพระวิญญาณบริสุทธิ์นั่นเองนะครับ พระวจนะที่อยากจะยกขึ้นมาอยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อสิบสามนะครับ เขียนไว้ว่าเรารู้ว่าเราอยู่ในพระองค์ และพระองค์ทรงอยู่ในเรา เพราะพระองค์ได้ประทานพระวิญญาณของพระองค์แก่เรา นะครับอันนี้ก็ชัดเจนในตัวเองเหมือนกันนะครับ ขออนุญาตอธิบายเรื่องแขนงนะครับให้คุณผู้ฟังเข้าใจเพิ่มเติมนะครับซึ่งจะเป็นในบริบทของพระคัมภีร์ข้อนี้นะครับ แขนงจะมีอยู่สองประเภทเท่านั้นนะครับแขนงอันแรกนะครับก็คือแขนงที่เกิดผลนะครับจะได้รับการทวีคูณผ่านการลิดนะครับซึ่งการลิดเนี่ยก็คือการตัดหรือว่าการทำให้สะอาดนั่นเองนะครับส่วนแขนงอีกประเภทหนึ่งนะครับก็คือแขนงที่ต้องตัดทิ้งและนำไปเผาทำลายเพราะว่าไม่เกิดผลนะครับเนื่องจากขาดการหล่อเลี้ยงจากเถานะครับ ซึ่งแขนงทั้งสองส่วนนี้นะครับเจ้าของสวนองุ่นต้องเป็นคนทำไม่ว่าจะเป็นการลิดหรือการตัดทิ้งเพื่อนำไปเผาทำลายก็ตามนะครับถ้าเราเองเป็นเหมือนแขนงองุ่นของพระเจ้านะครับเจ้าของสวนองุ่นแน่นอนว่าต้องเป็นพระเจ้าที่จะมีสิทธิ์ในการลิดมีสิทธิ์ในการตัดทิ้งและนำไปเผาทำลายนะครับ สำหรับการปลูกองุ่นนะครับจริงๆแล้วผมไปศึกษามาเพิ่มเติมด้วยนะครับอขอบคุณเว็บไซต์คำสอน บี เค เค ดอท คอม ด้วยนะครับ เคล็ดลับที่จะปลูกองุ่นให้ได้ผลอุดมสมบูรณ์นะครับอยู่ที่การดูแลดินให้สะอาดและการลิดกิ่งนะครับโดยเฉพาะสามปีแรกเนี่ยต้องหมั่นตัดแล้วก็ลิดกิ่งนะครับเพื่อจะได้รักษาชีวิตและก็ความแข็งแรงของเถาองุ่นเอาไว้ เมื่อเถาองุ่นโตเต็มที่แล้วนะครับต้องลิดกิ่งทุกปีเพื่อจะให้ได้ผลมากขึ้นในฤดูเก็บเกี่ยวครับ กิ่งก้านใดนะครับหรือว่าแขนงใดที่ไม่เกิดผลเนี่ยอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าต้องตัดทิ้งนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะมีการแย่งนะครับแหล่งอาหารหรือว่าการดูดน้ำเลี้ยงนะครับทำให้เถาองุ่นเนี่ยไม่แข็งแรงครับ สำหรับกิ่งก้านหรือว่าแขนงที่ถูกตัดทิ้งนะครับจะไม่สามารถใช้ประโยชน์อะไรได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วก็ ทำได้แค่ทิ้งแล้วก็ไปเผาทำลายเท่านั้นนะครับ คุณผู้ฟังครับพระเยซูคริสต์สอนให้เราคงอยู่ในพระองค์ เพราะนี่คือสถานะเดียวที่มนุษย์จะรอดพ้น จากการถูกพิพากษาของพระเจ้าได้นะครับ ไม่มีศาสนาหรือศาสนกิจใดที่ช่วยให้มนุษย์รอดพ้นได้ พระเยซูตรัสว่าพระองค์เป็นทางนั้นเป็นความจริงและเป็นชีวิต ไม่มีผู้ใดที่ไปถึงพระบิดาหรือเข้าสู่ประตูสวรรค์ได้ หากไม่ได้มาทางพระองค์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังก่อนกลับบ้านพอดแคสต์ครับ และพบกันใหม่ใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ